ทุกๆวันนะครับ พี่วุฒิและเพื่อนก็จะนำเอาเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย มาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟัง คนที่จะสอบหัวหน้าฝ่ายในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่พลาดนะครับที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ มีข้อมูลใหม่ๆมีไลฟ์สดใหม่ๆ พี่วุฒิและเพื่อนก็จะนำเอาเรื่องราวเหล่านี้นะครับมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟัง ครับ ในวันนี้นะครับ22 ตุลา ใน วันนี้ นับจาก 22 ตุลา ไปจนถึงวันที่ปิดรับสมัครสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือเวลาในการกรอกสมัครสรรหาอยู่ที่ 8 วัน ใน 8 วัน ที่ นับถอยหลังนะครับ ในวัน นี้ 22 ตุลาก็จะเริ่มเห็นว่า ผู้ที่กรอกสมัครสรรหาเนี่ยจะเริ่มมีจำนวนเยอะขึ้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 น ช่วงนี้ครับ27 28 29เนี่ยจะมีจำนวนผู้ที่กรอกสมัครสรรหา เป็นจำนวนมาก เมื่อเรารู้ถึง จำนวนที่จะมีผู้กรอกสมัครสรรหาเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับ เราต้อง เร่งกรอกสมัครก่อน ตั้งแต่ วันนี้แหละจะเจอคลิปนี้ของพี่วุฒิ และเพื่อน ท่านก็ต้อง รู้ละว่าพี่บอกแล้วว่าน่าจะมีจำนวนผู้ที่สมัครสรรหา มากขึ้น แล้วก็หากว่าเราไปกระจุกรอสมัคร28 29เนี่ย อาจจะทำให้การกรอกสมัครสรรหานั้นเนี่ยมัน มีอุปสรรค ใดๆหรือเปล่าในอนาคตนะครับเรา ก็ควรที่จะกรอกสมัครตั้งแต่วันนี้แหละนะครับท่านเจอคลิปนี้แล้วเนี่ยท่านก็กรอกสมัครตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ซึ่งในการ เตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหา ในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่ายในรอบนี้เนี่ย9หัวข้อ ที่เป็นขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการออกข้อสอบ ในวันนี้นะครับ พี่วุฒิเพื่อนจะนำพาท่านมาทำความเข้าใจ ในเรื่องราวที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ ในเรื่องที่1ความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย ที่เป็นพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารพัสดุภาครัฐ 2560 อยู่ใน ไฟล์ PDF สูตรลับที่จะทำให้สอบได้ในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับทุกฝ่ายครับ8เรื่องแรก ท่านจะต้องเข้ารับการทดสอบเหมือนกัน ก็คือเรื่องของกฎหมาย ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำแผนปฏิบัติการแล้วก็แผนยุทธศาสตร์ ความรู้เกี่ยวกับการจัดองค์กร ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากร ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ภายนอกและผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมพื้นที่ ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ความรู้เกี่ยวกับการบริหารราชการ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วย วิธีงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นปี 63 อันนี้คือความรู้ที่ท่านจะต้อง รู้ เหมือนกันทุก ตำแหน่ง มีความต่างก็คือความรู้ในลักษณะงานในตำแหน่งที่สมัครสอบ ท่านที่สมัครสอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปก็คือไปรู้ลักษณะงานของตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป ในวันนี้เรามาดูหัวข้อที่ 6 นี้นะครับ จะอยู่ในไฟล์ PDF สูตรลับที่จะทำให้สอบได้ พี่วุฒิบอกว่ามันเป็นสูตรลับมันก็ไม่เป็นสูตรจริงๆนะครับ อย่างในเรื่องของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารพัสดุภาครัฐ ใน พระราชบัญญัติ ฉบับนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย สูตรมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ 6 คำที่เป็นไปได้ที่มักถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ จับตัวนี้มาตรงกลางให้เลย 6 คำนะครับ ที่จะเป็นสูตรลับในการ ทำความเข้าใจในการออกข้อสอบเนี่ยนะครับ มาตรงกลางให้ แบ็คขึ้นไปก่อน ในพระราชบัญญัติการ จัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐอ้าว ขึ้นมาจากไหนเนี่ย นี่ ขึ้นมาที่สูตรลับก่อน ก็คือเขาจะพูดถึงในเรื่องของพัสดุ เรื่องของรัฐ ในเรื่องของเจ้าหน้าที่เรื่องของผู้บริหาร ผู้เสนอแล้วก็ราคากลาง อันนี้ พัสดุรัฐเจ้าหน้าที่ผู้เสนอ บริหารราคากลาง จะเป็นคำที่มักถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ในไฟล์นี้นะครับ พี่ก็จะพูดถึงในเรื่องของเริ่มตั้งแต่ชื่อของพระราชบัญญัติ ชื่อของพระราชบัญญัติในกฎหมายทุกๆฉบับครับ จะอยู่ในมาตรา 1 ของกฎหมายทุกฉบับ อย่างในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารพัสดุภาครัฐเนี่ย ในมาตรา 1 ก็จะบอกถึงชื่อ ของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารสุภาครัฐ แล้วก็จะมีเคล็ดลับ ที่จะทำให้ท่าน นำไปใช้ในการทำข้อสอบนะครับอย่างเช่นคำว่า พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารสุภาครัฐเนี่ย เหมือนกับเป็น กฎหมายที่ใช้แทนระเบียบเดิมทั้งหมดเลย ใช้แทนระเบียบเดิมทั้งหมดเลย แล้วก็มีผลในการใช้บังคับ ตั้งแต่วันที่ 23 เดือนสิงหาคม 2560 ก็นับจากถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาไป 180 วัน หน่วยงานที่ใช้กฎหมายฉบับนี้ มีหน่วยงานไหนบ้าง ก็คือ ทุกส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หน่วยงานอิสระขององค์กรปกครอง หน่วยงานอิสระ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็หน่วยงานอื่นที่ใช้งบประมาณแผ่นดิน ซึ่งในจุดที่มัก ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบเนี่ยก็คือ รวมหน่วยงานอื่นที่ใช้งบประมาณของรัฐ ไม่ใช่เฉพาะ รัฐบาลส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น ก็ทั้งหมดเลยที่เป็นหน่วยงานที่ใช้งบประมาณของรัฐ ซึ่งมันจะมีหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่ไม่สังกัดกระทรวงทบวงกรมใดๆอีกจำนวนหนึ่ง แต่ถ้าว่าเป็นหน่วยงานที่ใช้งบประมาณของรัฐเนี่ยนะครับ ก็เป็น สิ่งที่เรา ชี้เห็นถึงว่ากฎหมายแบบนี้ ใช้กับทุกส่วนราชการ คำว่าพัสดุนะครับ ก็คือทรัพย์สินทุกชนิดนะครับรวมถึงสิ่งของ ผลงานแล้วก็สิทธิที่ ได้รับจากการ จ้างหรือการซื้อ สิ่งที่จะทำให้ท่านทำความเข้าใจครับว่าคำว่าพัสดุ ไม่ใช่แค่ของใช้แต่รวมถึง งานจ้างแล้วก็สิทธิ์ด้วย อยู่ในคำนิยามของคำว่าพัสดุ การจัดซื้อจัดจ้างนะครับก็คือการที่ ได้มาซึ่งพัสดุโดยวิธีการซื้อการเช่าหรือการจ้าง เวลาไปทำข้อสอบ อย่าไปเผลอคิดรวมไปรวมถึงการเช่าซื้อนะครับ การเช่าการซื้อการจ้างเนี่ยเขาแยกกัน คำว่าการบริหารพัสดุ ก็คือการเก็บรักษาการใช้การซ่อมการทำลายหรือการจำหน่ายพัสดุ คำว่าการบริหารพัสดุก็คือหลังจากที่ซื้อมาแล้วเนี่ย ต้องเอามาบริหารต่อด้วยเป็นการบริหารพัสดุ หลักการสำคัญในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารพัสดุภาครัฐ เราเห็นครับว่า หลักการสำคัญเนี่ย เป็นจุดที่ ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ หลักประการที่1คือหลักของความโปร่งใสครับ หลักประการที่2คือหลักของการตรวจสอบได้ หลักประการที่3เรื่องของความคุ้มค่า แล้วก็ของการ แข่งขันแล้วก็มีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของ พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ ก็เพื่อที่ให้การใช้จ่ายงบประมาณเกิดความคุ้มค่า และก็ให้การจัดซื้อจัดจ้างมีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ ในมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศนะครับ ซึ่งในกฎหมาย ฉบับนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการนำไปใช้คือท่านเรียนรู้เรื่องของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารพัสดุภาครัฐเนี่ย ก็จะมี ประโยชน์ก็คือ ท่านนำเอาความเข้าใจ ในพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการของท่าน ได้อย่างแท้จริง ก็เป็นสิ่งที่จะต้องไปทำความเข้าใจ ใช้ในการสอบได้แล้วก็เอาไปทำความเข้าใจในที่จะไป ปฏิบัติราชการได้จริงเพราะเรื่องนี้มันก็จะอยู่กับท่าน ตราบใดที่ท่านยังอยู่ในระบบราชการอยู่ การจัดซื้อจัดจ้างการเป็นคณะกรรมการในชุดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย ถ้าท่านไปอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ในกฎหมายฉบับนี้ยังไงก็ต้องเจอต้องได้สัมผัสได้ใช้ได้เกี่ยวข้อง นะครับ อย่างในคำนิยามครับ การจัดซื้อจัดจ้างก็คือการซื้อการจ้างการแลกเปลี่ยนการเช่าหรือการดำเนินการใดๆเพื่อให้ได้มาซึ่งพัสดุ หรือบริการ สำหรับหน่วยงานของรัฐนี่คือคำว่าการจัดซื้อจัดจ้าง พัสดุก็คือวัสดุครุภัณฑ์อาคารสิ่งก่อสร้าง หรือสิ่งของอื่นใด รวมทั้งงานบริการที่เกี่ยวข้องเช่น งานก่อสร้างงานจ้างที่ปรึกษา หน่วยงานของรัฐนะครับ ส่วนราชการและวิสาหกิจหน่วยงานในกำกับของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็หน่วยงานอื่นที่ใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน เจ้าหน้าที่นะครับก็คือข้าราชการพนักงานหรือบุคคลที่ได้รับมอบหมาย ให้ดำเนินการในการจัดซื้อจัดจ้างแทนหน่วยงานของรัฐ ซึ่งตรงนี้ข้อสอบก็มักจะนำเอาไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบว่าใคร ที่ทำหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้าง คนที่ทำหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้างก็คือเจ้าหน้าที่ ผู้มีสิทธิเสนอราคานะครับก็คือบุคคลหรือว่าเอกชนที่มีคุณสมบัติถูกต้อง ตามประกาศแล้วก็ยื่นข้อเสนอในการจัดซื้อจัดจ้าง ผู้เสนอราคาก็คือคนที่ยื่นเสนอในการซื้อจัดจ้างในแต่ละโครงการ ผู้ได้รับคัดเลือกก็คือผู้ที่เสนอราคาที่หน่วยงานของรัฐเลือกตามวิธีการซื้อจัดจ้าง ซึ่งทุกวันนี้นะครับเขาก็จะคำนึงถึงหลักของความคุ้มค่า ไม่ได้เอาเกณฑ์ราคาเป็นเกณฑ์ละ คนที่เสนอราคาต่ำสุดอาจจะไม่ใช่คู่สัญญาแล้วนะครับ คนที่มีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือเอกชนที่เกี่ยวข้องในทางผลประโยชน์เช่นหุ้นส่วนญาติหรือ มีข้อตกลงร่วมกันในการเสนอราคา 9 ครับเรื่องของการบริหารพัสดุ คำว่าการบริหารพัสดุคือการเก็บรักษา การตรวจสอบ การซ่อมแซม การจำหน่ายการโอนหรือการทำให้พัสดุ หมด ความเป็นพัสดุของหน่วยงานของรัฐคือการจำหน่ายนะครับ ราคากลางคือราคาที่หน่วยงานของรัฐ กำหนดเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาเบื้องต้น ก่อนการจัดซื้อจัดจ้างโดยอ้างอิงราคาตลาด นะหรือมาตรฐานที่เชื่อถือได้ การจ้างที่ปรึกษานะก็จะเป็น รายละเอียดที่บอกไว้ว่าการจ้างบุคคลหรือหน่วยงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพื่อให้คำแนะนำศึกษาออกแบบหรือวิเคราะห์นะครับคือการจ้างที่ปรึกษา ซึ่ง ในไฟล์ PDF ที่เป็นสูตรลับเนี่ยก็จะสรุปให้เห็นในแต่ละประเด็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสรุปให้เห็นแบบนี้ นี่ก็จะเป็นสรุปเอา เนื้อหาที่อยู่ใน พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐเนี่ยมาขมวดมาสรุปว่า มีสาระสำคัญอย่างไรท่านทำความเข้าใจในฝ่ายนี้ท่านเข้าใจกฎหมายฉบับนี้มากยิ่งขึ้น ว่ามันคือเหมือนกับเป็นกฎหมายกลางที่ใช้ร่วมกัน ทั้งราชการในส่วนกลางส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น รวมไปถึงหน่วยงาน อื่น ของรัฐที่ใช้เงินงบประมาณ ของรัฐ ก็จะใช้กฎหมาย ฉบับนี้ด้วยกัน จุดมุ่งหมายหรือจุดเน้นของกฎหมายแบบนี้นะครับก็คือ มุ่งที่การเปิดเผย ข้อมูล เพิ่มความโปร่งใสและก็ส่งเสริมการแข่งขันอย่างเป็นธรรม โดยยึดหลักอยู่4ประการ หลัก4ประการนี้ ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบในทุกๆรอบ ที่เป็นหลัก4ประการเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะจำ4ประการตรงนี้เท่านั้นนะครับ นอกจาก เราทำความเข้าใจใน4หัวข้อตรงนี้แล้วนะครับ ในการทำข้อสอบในการออกสอบ บางประเด็นที่ท่านอาจจะพลาดไปในการสอบ คนที่ไปดูโน้ตย่อ คนที่ไปดูสรุปย่อ ที่ไปทำความเข้าใจว่ายึด4หลักการแล้วก็ไปทำความเข้าใจเป็นแค่คุ้มค่าโปร่งใส มี ประสิทธิภาพ ประสิทธิผลตรวจสอบได้ ตรงนี้ท่านอาจจะพลาดนะครับ เพราะในข้อสอบเนี่ย ถ้าที่ย้อนกลับไปดูรูปแบบของการออกข้อสอบ เขาก็จะเอาความหมายของคำว่าคุ้มค่า ไปตั้งเป็นคำถาม แล้วก็ถามว่าไอ้ความหมายเนี้ยตรงกับหลักการใด นั้นท่านจะต้องไปดู ในเนื้อหาของพระราชบัญญัติ การจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารพัสดุภาครัฐที่เป็นฉบับเต็มด้วยนะครับ ไม่งั้น ท่านอาจจะพลาดในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ ประการต่อมาครับ ต้องดูในรายละเอียดครับว่า กฎหมายฉบับนี้นะครับ เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชน ได้มี ส่วนร่วมในการตรวจสอบในการป้องกัน การทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง ที่มีการยกระดับถึงความเชื่อมั่นในเวทีโลก เพื่อให้การปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยถูกต้อง ก็นำเอาประเด็นที่สำคัญ ไป อธิบายให้เกิดความเข้าใจให้ถูกต้องให้เกิดความชัดเจนแล้วก็นำไป ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ต่อไปนะครับ กฎหมายฉบับนี้นะครับใช้บังคับกับหน่วยงานของรัฐทุกแห่ง รวมไปถึงหน่วยงานที่ใช้เงินงบประมาณของหน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็น ราชการในส่วนกลาง ราชการในส่วนภูมิภาค ราชการในส่วนของ ท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระหน่วยงานของรัฐ หน่วยงานธุรการของศาล มหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ แล้วก็หน่วยงานอื่นที่ถูกกำหนดในกฎกระทรวง กฎหมายฉบับนี้นะครับมีข้อยกเว้นนะ แล้วก็อาจจะเป็น ข้อยกเว้น ที่ถูกนำไปตั้งเป็นคำถาม ในห้องสอบนะครับว่าการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุใดที่ไม่ต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารพัสดุภาครัฐ ที่ไม่ต้องปฏิบัติตาม 1ก็คือการจัดซื้อจัดจ้าง ของรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวกับการพาณิชย์โดยตรง อันนี้ ไม่ต้อง ปฏิบัติตาม กฎหมายฉบับนี้ 2. การจัดซื้อจัดจ้างยุทโธปกรณ์และก็การบริการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติโดยวิธี G2G G2G คือรัฐต่อรัฐ 3. การจัดซื้อจัดจ้างยุทโธปกรณ์การบริการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของรัฐนะครับแล้วก็ 3. การซื้อจัดจ้างเพื่อวิจัย การจัดซื้อจัดจ้างเพื่อวิจัย พัฒนา เพื่อการให้บริการทางวิชาการของสถาบันอุดมศึกษา หรือการ จ้างที่ปรึกษาที่ไม่อาจดำเนินการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ 4. การจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีเงินกู้หรือเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศในสัญญาหรือข้อกำหนด การให้กู้เงินหรือการ ให้เงินช่วยเหลือกำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่น 5. นะครับการจัดซื้อจัดจ้างโดยใช้วิธีเงินกู้หรือเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศ ที่สัญญาหรือข้อกำหนดให้กู้หรือเงินช่วยเหลือกำหนดเอาไว้เป็นอย่างอื่น แล้วก็ 6. การจัดซื้อจัดจ้าง โดยของสถาบันอุดมศึกษาหรือสถานพยาบาลที่เป็นเงินของหน่วยงานของรัฐ โดยใช้เงินบริจาค รวมทั้งดอกผลของเงินบริจาคนี่คือเป็นข้อยกเว้นว่า ไม่ต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารพัสดุภาครัฐ ซึ่ง คนที่ เตรียมตัวที่จะสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่ายในรอบนี้นะครับเรื่องนี้ สำคัญครับที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ นำไป ใช้ในการทำงานได้จริงแล้วก็นำไป ตัดสินใจในเรื่องการเลือกคำตอบในห้องสอบด้วยนะครับซึ่งในเรื่องนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ อยู่กับท่านยาวนาน ต้องเรียนรู้อย่างละเอียดทำความเข้าใจ อย่างละเอียดเป็นรายมาตรา แล้วก็ในไฟล์สูตรลับที่ทำให้สอบได้ก็จะมี ข้อสอบมีตัวเป็นตัวอย่างข้อสอบให้ด้วยนะครับ นี่ก็เริ่มต้น คือเมื่อท่านไปทำความเข้าใจในเนื้อหาแล้วมา ดูในส่วนของ ข้อสอบเนี่ยจะทำให้ท่านเข้าใจแล้วก็มั่นใจ ได้มากยิ่งขึ้น ว่าท่านรู้เรื่องของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐมากขึ้น เนี่ยนะครับ มันก็ มีคำถามแล้วก็มีเฉลยให้ ท่านที่มีเวลาจำกัดในการอ่านหนังสือ ท่านที่มีเวลา ในการเตรียมตัวสอบน้อย แต่ด้วยเหตุผลใดก็ตามครับ จากนี้ไปจนถึงวันสอบเนี่ยมีกิจกรรม มี หน้าที่ที่ท่านต้องทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นงานภาครัฐ อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะเป็นกิจกรรมลอยกระทง เป็นกิจกรรมต่างๆที่ท่านต้องทำเนี่ยแล้วก็มี หน้าที่ต้องทำมากมาย วิธีการที่จะทำให้ท่านสอบได้ในรอบนี้เนี่ยก็คือการเลือกที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์เนี่ยท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ และก็ถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียน ท่านจะชมสดในตารางตามตารางที่ไลฟ์สดของพี่วุฒิเพื่อน ก็ได้ ท่านไม่ชมสดแต่ท่าน วันไหนท่านตื่นเช้าท่านก็เปิดฟังย้อนหลังได้ ซึ่ง ในการทำความเข้าใจในเรื่องของพระราชบัญญัติการซื้อจัดจ้างการบริหารสู่ภาครัฐเนี่ยมีหนังสือเสียงมีเป็นคลิปเสียงท่านเปิดฟังเสียงอย่างเดียวเนี่ยได้ นะครับก็นำไปสู่การ สอบได้ ท่านต้องทำความเข้าใจใน รายละเอียดต่างๆ ของกฎหมายฉบับนี้ แล้วก็ในเรื่องอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับรวมไปถึงท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่นะครับจะเห็นว่าเราจะมีประกาศ ที่เป็นประกาศที่เกี่ยวข้องกับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีประกาศเกี่ยวกับการแก้ไข ข้อมูลในการกรอกสมัครสรรหา ท่านที่กรอกสมัครสรรหามีความผิดพลาดในการกรอก ไม่ว่าจะเป็น คำนำหน้า ข้อมูลต่างๆทั้ง14หัวข้อ นะท่าน สามารถที่จะ ยื่นคำร้องขอแก้ไขข้อมูล เพื่อมีทางเลือกหนึ่งนะครับท่านสามารถที่จะสแกน QR code กดเพิ่มไปในกลุ่มรายนี้นะครับเพื่อที่จะไป ดาวน์โหลดไฟล์ Word แบบฟอร์มในการยื่น คำร้องขอแก้ไขข้อมูลในการสมัครสรรหา แล้วก็มีช่องทางให้ท่าน ส่งคำร้อง ในการแก้ไขข้อมูลในการสมัครสรรหาซึ่งมันอาจมีคือแน่นอนล่ะจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนั่นแหละที่ หน่วยจัดสอบเนี่ยก็รู้แล้วว่ามีคนที่กรอกข้อมูลผิดพลาด เมื่อกรอกข้อมูลผิดพลาดเขาก็ให้ ส่ง ข้อมูล แก้ไขมีรูปแบบมีคำร้อง หรือมีไฟล์ Word ให้นะครับท่านสแกน QR code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มรายนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่เห็นเนี่ยก็เช็คเข้าไปครับว่าขอ แบบคำร้องขอแก้ไขข้อมูลแต่ท่านที่กรอกถูกแล้วไม่ต้องแก้ไขนะครับท่านที่กรอกผิดพลาดเช่นคำนำหน้าผิด ต้องการเปลี่ยนชื่อผลงานชื่อวิสัยทัศน์หรือข้อมูลบุคคลข้อมูลอะไรของท่านที่บอกว่าท่านกรอกไปแล้วเนี่ยมันมีความผิดพลาดในการกรอกเนี่ยก็ ถึง 28 ตุลานะครับที่ขอแก้ไขข้อมูลได้ ก็ดำเนินการตามกติกาตามระเบียบที่เกี่ยวข้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ นี่คือตัวอย่างในการเตรียมตัวสอบ ในตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายในรอบที่กำลังจะถึงนี้นะครับ คืนนี้ 2 ทุ่มคือไปถึงคืน 22 นี่นะคืน 22 เนี่ย 2 ทุ่มนะครับก็จะเป็นการถ่ายทอดสด เรียนรู้ออนไลน์ในเรื่องของพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และก็การบริหารพัสดุภาครัฐ ดูรายละเอียดดูคำถามดูข้อสอบในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบนะครับ ซึ่งหลายคนครับตื่นตัวแล้วก็เลือกวิธีใช้ในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้เนี่ยก็คือการเรียนรู้ออนไลน์ ซึ่งเป็นวิธีการที่ เป็นที่นิยมมากที่สุดในช่วงเวลานี้นะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติม สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ ขอบคุณที่ กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ผู้บอกต่อลิงก์นี้เพื่อเผยแพร่สาธารณะ คนที่อยู่ในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบก็จะเป็นลิงก์ลับกลุ่มปิด ก็จะดูได้เฉพาะคนที่ อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนนะครับที่จะดูได้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ